มาเด้อมาเด้อ
ข้าวเหนียวเหรอเฮาก็ดำข้าวเหนียวก่อน
ลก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 ว่างนะว่าอยู่ดอก
ถ้าทำอย่างนี้ให้อ่ะได้
ยายเนาะ
แต่ว่าถ้าให้
เพื่อนตีน้ำกลเนาะ
อีสิได้ตีน้ำก้นได้เนาะก็ต้องเฮ็ดไผเฮ็ดมันแหละมันจังสิบ่ได้ยาก
บ่มีน้ำเด้มีน้ำก็ตีไปตีมัน
ตีอย่างภาษา
เดี๋ยวน้ำก็มา
ช้ำหมดแล้ว
ตีได้อยู่แต่เจ้าหับได้บ่ล่ะคอกาเจ้า
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาหมวกนี่ให้น้องสาวจ๋าหมวกพี่สาวนี่นะคะอ้าวคนนี้ไม่มีหมวกนะคะเดี๋ยวเอาหมวกคุณพี่ นี่
คุณพี่สวยนะ
ฮะมีแล้วใช่ไหม
ก็หามาให้ครบนั่นแหละ
อ๋อนางไปซื้อเมื่อเช้านะคะ
ตรวจงานก่อนเด้อ
เอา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 โอ้ยโอ้ย
เสื้อแขนยาวไม่ได้เอามา
จันหอมลงไปถอนกล้า
ลงอยู่แล้วยาย
ไปเลยลูกไปเลย
แล้วก็จะเดินทางไปมุกดาหาร
เอา ให้ได้สิบมัดกันได้เลยไป
เออเดี๋ยวสักหน่อยเอ๊ะไม่มีน้ำมาของลุงกำลังต่อน้ำนู่นนะคะ เอฟ ซี คะเพราะมันต้องใช้น้ำ เพราะว่าเขากำลังสูบน้ำมาใส่ เพราะว่าเขาเรียกว่าก้าน้ำก้าแบบนี้นะคะเพราะว่า
ใครก็เก่งทุกคนนะคะ แต่มาก็ไม่ยังไม่เก่งสักคนเลยเนาะ
คนที่มืออาชีพไม่ได้มา มืออาชีพที่สุดเลยนะในโลกเลยนะคะจะบอกให้หมวกก็ไม่ใส่นะมืออาชีพไม่ได้มาวันนี้นะ ถ้ามืออาชีพมาแล้วจะรู้สึกนะคะ มืออาชีพนะแบบต้นตำรับเลยนะคะ ตอนนี้มืออาชีพไม่ได้มามันอยู่ไกลนะคะ ปีแล้วแอดหอมถอนกล้ากับมืออาชีพนะคะอายเลยด้วยค่ะ รอบนี้ไม่ได้มา
ขาดแล้ววะ
เสียงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา
ฮะ มันเสียดายทำไม เราเอามาใส่เนาะ
ฝากเบิ่งในเด้อถ้าถึงแปดนาทีนะ
เสื้อ
ฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงตะลุงบ้านนานะคะ เอฟ ซี จ๋าคือสิ้นกันเนอะนะคะคือสิ้นกันนะคะที่ใส่สิ้นมาแบบคิดว่าจะลงนานะคะคิดมาส่งแต่ผู้สาวนะคะผู้สาวสามสาวนะคะแน่นๆเดี๋ยวมันจะวิบนะคะ เอฟ ซี บอกว่าบดีลงเนอะนะคะแอดลงอย่างจะกล้ามาอาบน้ำก่อนนะคะก่อนเดินทางนะคะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องปอบ Channel นะคะวันนี้
ที่แอดบอกว่ามืออาชีพคือยายพาเออ อายาพาเนอะค่ะยาพาลกกล้าอย่างที่เลยด้วยค่ะหมวกกับใส่
สามมัดแล้วนะคะ
ได้กี่มัดแล้ว
ได้สามมัดแล้ว
เดี๋ยวนะคะตาม
เดี๋ยวรอน้ำนะคะ
ก็เยอะ
จะถอนกล้า
ภาษาจะมัดไหวไหมวันนี้
เสือใดน้ำมาก่อน
แล้วก็ลุงเสือมามัดด้วยเนาะ
มันเป็น
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์
ลุงเสียกำลังไปต่อน้ำ
ภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
แต่งตัวก็จะ ยังไม่แล้วเสร็จอยู่เนาะ
เข้าไปถอนนะคะเนาะให้ได้สี่นาทีอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวด้วยนะคะ นะคะไม่เคยทำแต่เราจะทำนะคะ มาทำแต่ที่นี่พิเศษมากเลยครั้งปีที่แล้วก็เหมือนกันไอ้ของตลกต้าเด้อค่ะอย่ามาหัวเราะเยอะนะ <laughs> อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าช่วยคนช่วยคนหนูบัวหนูบัวนะคะ มาเลยนะคะนั่น
บุกเลย
มา
นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เด้อ กิน นี้นะ
นี่ค่ะนะคะ
ยังว่าเท่าเนื้อเท่าใหญ่ขึ้นจำโปะบ้านนี้
นะคะแล้วก็มาจุ่มเพราะมันไม่มีน้ำนะคะ <laughs> มาจุ่มน้ำนะคะกล้าแบบนี้มันต้องเป็นกล้าน้ำนะคะ มันต้องทุบกับน้ำนะคะ นี่เด้อ เอฟ ซี จ๋านะคะ ถ้ามันน้ำแห้งมันก็จะถอนมันไม่มีดินมาด้วยนะคะ แต่นี่มันเป็นน้ำนะคะเนาะเดี๋ยวเราให้มีน้ำก่อนเข้ามาต่อยนะคะ มันอ่อนอยู่นะกล้าไม่แข็งนะคะ เสียกำลังเอาน้ำมานะคะ เอา เอานะคะ เอา
ยังไม่ทันได้ซื้อ
อืมนี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ไม่ดีแท้เนาะ
โอ้ยก็จะเอาน้ำเหมือนกันนะคะแต่เพียงแต่ไม่ได้ทำเฉยๆ มีนาให้เขาทำเอาเยอะแยะ เอามา
เวลาก็พักแล้ว
ถ้ามันสมมติมัน มันไม่มีน้ำนี้มันก็ไม่ติดมานะคะดินก็ไม่ทำไม่มา
เริ่มชีวิตแล้วแหละค่ะเฟื่องบุญชู
สร้างอ่อนด้วยนะ
เริ่มชีวิตตกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวไปต่อย
ถ้าบ่อยากนั่นก็ฟาดใส่มือก็ได้ทับทับทับชั่วเลย ไอ้ได้น้ำมาจากก่อนลุย มือลุกบ่ได้ดอกแขนขาเป็น ปวดเป็นปวดเลย
ให้ได้น้ำมาก่อนเนาะเดี๋ยวแม่มันถึงจะลุยนะคะเดี๋ยวยังไม่มีน้ำอยู่
ถ้าได้น้ำมาเนี่ยเฮาลก
บนหินเหลียวมานี่
เตะใส่ฝ่ามือเนาะ
ส่องกล้องมานี่ล้างน้ำ มาล้างตรงนี้
ชั่วชั่ว
นี่
ลอยเลย
นี่นี่นะคะนะ เอฟ ซี จ๋านะคะมันจะมีน้ำมันก็จะล้างแบบนี้นะคะ มันก็จะง่ายแล้วมันก็จะเบา ตรงนั้นเดี๋ยวลุงกำลังลุงเสียกำลังเอาน้ำมานะคะ
เอาก็ตัดแล้วแล้วบ่อันคน
นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะอ๋อแต่เขาใส่มัดใหญ่นะคะเนาะต้องไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปเอามาอีกก่อน ไปถอนมาอีกก่อน เพราะว่ามัดใหญ่มัดก้าทางนี้เขามัดใหญ่
แม่ถินแม่ถินวันแม่ถินถ่ายรูปให้หน่อยได้ป่ะ
อยากจะกินน้องสาวก็
เดี๋ยว รอให้น้ำมาก่อน
มันมืดหมดแล้วได้พี่เฟื่อง
ไม่ปิดแล้ว กดกดถ่ายรูปเฉยๆหน่อยแม่ถิน เห็นไหม
มันดำแท้ มันมืด
โอ้ย
นี่นะคะ อืม อ่าได้มาแล้วนะคะ
กล้องไหนก็ได้สองกล้องเลย
เอฟ ซี จ๋า นี่นะคะเนาะ เราต้องไปล้างอยู่อยู่ค่ะนี่ค่ะ เพราะว่านะคะเอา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  เพราะว่ามีน้ำโน่นลุงเขากำลังทำ
เห็น โดโด
หาวิธีเอาน้ำมานะคะลุงเสือนะคะ
เห็นเลยเห็นเลย
เพราะว่ามันไม่ใช่เนาะ
ไปทำหน้าปกแล้ว
ถ่ายวิดีโอพร้อมบอก
ถ่ายเลยแม่ทินถ่ายวิดีโอหันมาหา
อืม
นี่นะคะพี่เฟื่องกำลังถอนกล้าอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี จ้ามาเด้
อืม
ถ่ายภาพถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้ด้วย
อ
กดทิ้นเบิ้งว่าแปดนาทีหรอป้า ไม่เห็นไหม
มันขาดนะคะเนาะ มันขาดเราก็เอาทิ้งนะคะ
ยัง
เพราะว่าอัน
หกอยู่
มันอ่อนนะก้ามันอ่อนนะ มันอ่อน
น้ำยังไม่มา
ที่มันขาดเราก็เอาทิ้งนะคะ เอฟ ซี จ๋า
น้ำมาในได้แม่นั่นดับอีกแล้ว
มันสิมาได้จังใดเนาะโอ้ยน้ำก็ได้เนาะโอ้ย นี่นะคะ เราก็มาช่วยกันนะคะถอนกล้าเนาะ
ไม่ได้ทาหน้าเนาะ
เดี๋ยวแม่ทินจะลงไป